พยายามเน้นแข้งขวาแล้วครับซุปเปอร์บอลครับ โอ้ซ้ายครับดำนาน้อยครับ แต่คู่นี้ถือว่าถูกคู่ครับ โหนแล้วครับ มาดูห่มครับห่มแล้วครับดำนาน้อยครับโอ้แต่ว่าทางซุปเปอร์บอลนี่แก ประเภท นักฉวยโอกาสนะครับ อาวุธถือว่าเยอะ โอ้นี่ครับหลุดครับ ดูยกสองครับ มาดูครับแลกในแลกใน9 มีนาคมครับงานนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ขอบคุณ ฝ่ายของน้ำเงินครับ ยกสามนี่บอลครับโอ้เอาอีกแล้วครับ อ้าวซ้ายหลุดมารวบรวบรวบ โอ้ย เอาแล้วครับ เอา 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 กรรมการชูมือ กรรมการชูมือ